อดีตเป็นนักฟุตบอลระดับ ระดับจังหวัด
ครับ
แต่ละท่านนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็อายุมากแล้วนะครับ
ครับ
ก็ประธานคู่นี้คุณกมล ท่านรองนายกเป็นประธานคู่นี้นะครับ คู่ ก็นักกีฬาจับไม้จับมือผู้เล่น นะครับ
ขอถ่ายภาพแบบตั้งตั้งตั้งได้ อ๋อถ่ายภาพกลุ่มก่อนเรื่องเตะเรื่องเล็กเดี๋ยวเรื่องภาพเรื่องใหญ่ค่ะ ได้ข่าวว่าพ่ออัดฉีดมาแล้วใครเตะ ที่ปรึกษาบังกล้องค่ะ
หมายเลขหกนะครับนายธัญ
เอาหนึ่งสองสามขอเฮหน่อยค่ะเฮเลยค่ะส่งสูงอย่าบังหน้าคนอื่นหนึ่งสองสาม
วัฒน์นะครับอ่อนชื่นทิพย์นะครับ หรือว่านายกระนะครับ
เสมอกันแล้วค่ะเสมอแล้วเฮค่ะยกมือขึ้นเลยค่ะเฮ
นายก องค์การบริหาร ส่วนตำบลนาวงนะครับ นาย กรณีศรีอ่อนนะครับนายกอบตบางหมากนะครับ
ไพโรจน์ภูมิทัศนากุลผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าอารุณสุภผลผู้เล่นหมายเลขสิบสี่สุพลสุทองเพชร ผู้เล่นหมายเลขสิบห้าอุดมสารคเขมร หมายเลขสิบสามปีจาเหยียบสองผู้เล่นหมายเลขสามสุทินผูนฟันผู้เล่นหมายเลขแปดประชด ทองระดับนะครับผู้เล่น
ประตูสำรองนะครับ อันนี้ เอาแล้วเลยผมกันวันนี้
กินตรงนี้ผ่านหรือเปล่าผ่านครับเอาละครับ
ไอ้นู่ไม่ตั้ง
ออกมา
เอาละครับจะขึ้นมาที่ศักดิ์ชัยได้หรือเปล่าครับแล้ว Huaiyod แยกไปได้แล้วครับ
บอล ทีนี้ให้โกไก่
นายก เทศบาลท่าพญาครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวครับอาวุโส Huaiyod เอาหมายเลขสิบห้านะครับออก หมายเลขสิบห้าดาบตำรวจอุดม
เอาอุดมออกนะครับแล้วก็เอาหมายเลขสิบหกวิสิต
เอาดาบตำรวจอุดมสุรคำแหงนะครับออกแล้วก็เอาวิสิต
ลงไป
จังหวะเลย
ครับขอบคุณท่านนายกนะครับอบตบางดีเอนะครับอยู่ในชุดสีม่วง รายนามผู้เล่นร้านอิ่มอุ่น ผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งวรวรรณเพชรฤทธิ์ ห้าพนชาติเพชรฤทธิ์ หมายเลขหกนพดลพรหมมา หมายเลขสิบสี่ทิติศักดิ์บุญชูวงศ์ หมายเลขสิบห้าดูธรรมปียวัน และหมายเลขสิบเจ็ดทรงศักดิ์การชนะสุวรรณ สำหรับผู้เล่น อบตบางดีเอผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งอนุพลปานแดง หมายเลขสามอภิชา
หล่อทุกคนเลยเอาหนึ่งสองสาม โอเคขอภาพเย่หน่อยค่ะดีใจมากเลยเสมอกันแล้วเอาหนึ่งสองสาม เย่เย่ค้างค่ะเย่ค้างค่ะ เย่ น่ารักจริงๆออกไปอีกนิดนึง
เรียกว่าสนุกสนานกันมาทุกวันนะครับ
ก็มองไม่เห็นอ่าโอเคนะคะ
ก็จะ รวมไปถึง ชัยวัฒน์สุจิตอีกคนหนึ่งนะครับ
หมอว่าไงครับรองหมอครับ อัดฉีดลูกละเท่าไหร่ครับ เขียนมาได้เลยนะครับผมจะประกาศให้นะ สำหรับบางดีนะครับ
มาที่กฤษดากฤษดามณีศรีแม่โจพอไม่ดีครับในทัวร์นาเมนต์นี้ครับกำพลได้บอลครับกำพลแจกออกไปได้ กำพลย้อนกลับหลังเข้ามาที่กฤษดา กฤษดาโยกเข้าไปครับลูกนี้จะทะลุช่องแม่จะให้กับ ของร้านอิ่มอุ่น ร้านอิ่มอุ่นนี่ก็มี เฉลิมเกียรติเกตวินภูเมศนะครับ เป็นผู้เล่นสำรองอยู่นะครับสำหรับเฉลิมเกียรติเกตวินภูเมศ ก็ ตำบลบางดีปีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ประสบความสำเร็จในการส่งทีมเข้าร่วมทำการแข่งขัน ฟุตบอลเทศบาลตำบลห้วยยอดนะครับ ของท่าที่ ยังซ้ำได้นะครับแม่เจ็บโทษตรงนี้ยังซ้ำได้นะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งปิดการแข่งขันนะครับ ลูกแล้วนะครับแล้วก็มีผู้เล่นของทั้งสองทีมเจ็บกันแล้วครับ นานาชาติต้องเอาบอลออกมาก่อนนะครับให้ผู้ตัดสินดูอาการบาดเจ็บของนักกีฬา
ฟุตบอลเทศบาลตำบลห้วยยอดคัพครั้งที่ สิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านนะ กับผม คณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลที่เทศบาลตำบลห้วยยอดให้เกียรติมาเป็นประธานที่ การแข่งฟุตบอลเทศบาลตำบล สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดการมีดังนี้ หนึ่งเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนและเยาวชนได้ออกกำลังกาย สองเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานด้านการกีฬาฟุตบอล สามเพื่อให้ประชาชนและเยาวชนมีความรักมีความสมัครสมานสามัคคีใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และหลีกเลี่ยงจากยาเสพติดอบายมุขต่างๆครั้งนี้เป็นการแข่งขันครั้งที่สิบสาม มีทีมฟุตบอลเข้าร่วมกันทั้งสิ้นสองทีม ใช้งบประมาณในการจัดทั้งสิ้น ห้าหมื่นบาท
เรียนเชิญอบตปากแจ่มและอบตบางดีนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ แล้วก็ขอเวลาให้ช่างภาพได้บันทึกภาพสักนิดหนึ่งนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อ่านมองด้วยครับ
ตอนนี้อาหารเราเริ่มที่จะตักกันแล้วนะคะสำหรับน้องๆที่ ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศค่ะและสำหรับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลเทศบาลนะคะได้ถ่ายภาพ ที่สนามหลังจากที่ท่านประธานได้กล่าวปิดการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีกับทุกทีมนะคะโอกาส
วันนี้ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความยินดี ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลห้วยยอดครับครั้งที่ สิบสาม ของเทศบาลตำบลห้วยยอด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้เทศบาลตำบลห้วยยอดเป็นอย่างยิ่ง เพราะได้รับความนิยมความชื่นชมความสนใจ จากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก เพราะการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ก่อให้เกิดประโยชน์ในภาพรวมกับพี่น้องประชาชนชาวตำบลชาวอำเภอห้วยยอดได้กลับไปฝึกซ้อม และกลับมาแข่งขันต่อไป ในปีหน้า ซึ่งเป็นกองเชียร์ และคณะกรรมการจัดการแข่งขัน วันนี้พวกเราทุกคนได้แสดงออกซึ่งความสามารถแสดงออกซึ่งทักษะในการแข่งขันฟุตบอล
ร้านมารีหมูย่างค่ะร้านเจ๊หวันธนาคารธนชาติสาขาห้วยยอดร้านทองเหรียญมอธนาคารออมสินสาขาห้วยยอดร้านเทืองขนมจีนสดร้านน้องวัสดุก่อสร้าง
ลูกอนุบาล